สวัสดีครับทุกคน และนี่คือ gadget เพื่อสุขภาพที่ผมจะมาแนะนำทุกคนในวันนี้ครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณทาง Bewell มากๆนะครับที่ส่งสินค้านะครับมาให้ผมได้รีวิวในวันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่า Bewell นะครับเป็นแบรนด์สินค้าเพื่อสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโต๊ะเก้าอี้นะครับที่นอนหมอนแล้วก็ gadget ต่างๆเพื่อสุขภาพนะครับโดยทางแบรนด์ Bewell นะครับเขาให้ความใส่ใจนะครับเกี่ยวกับสุขภาพนะครับผมโดยวันนี้นะครับผมได้มาด้วยกันทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีดียังไงบ้างนะครับและชิ้นแรกกับชิ้นที่สองนะครับที่ผมจะมาแกะกล่องให้ดูก็คือแผ่นรองเมาส์และแผ่นรองคีย์บอร์ดของ Bewell นั่นเองนะครับโดยทั้งสองชิ้นนี้นะครับเขาออกแบบร่วมกับนักกายภาพบำบัดเลยนะครับเพื่อให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ลดความเจ็บปวดจากการทำงานนานๆนะครับเรามา unbox กันเลยนะครับว่าข้างในสองชิ้นนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่แผ่นรองเมาส์กันเลยครับทุกคน อ่ามีวัสดุดีมากนะครับ คือจับจับครั้งแรกคือรู้สึกแบบ รู้สึกดีอะเวลาแบบจับแล้วรู้สึกแบบอยากใช้นะครับ แผ่นด้านล่างเนี่ยเขาเรียกว่าแผ่น anti slip นะครับ คือเขาทำออกมาเพื่อเวลาเราวางบนโต๊ะอะไรเงี้ยนะครับ เวลาเราใช้งานอ่ะมันจะไม่ลื่นนะครับ มันจะไม่ถลายออก อ่าตัวแรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคุณสมบัตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าสองตัวนี้คือ มีลักษณะคล้ายกันมากนะครับผมวัสดุเดียวกันนะครับ ลักษณะการใช้งานเดียวกันนะ อ่า ปึ๊บ ลอกออกไป โอเคครับ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแผ่นรองเมาส์นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผ่นรองคีย์บอร์ดนะครับ โดยทั้งสองรุ่นนี้นะครับเขาได้มีการออกแบบร่วมกับนักกายภาพบำบัด โดยดีไซน์นะครับก็จะมีลักษณะโค้งนะครับรับกับข้อมือนะครับ โดยจะสามารถช่วยลดอาการปวดข้อมือนะครับ จากการที่แบบข้อมือเราสีกับโต๊ะนานๆนะครับ เวลาแบบเรานั่งทำงานนานๆอะไรอย่างเงี้ย โดยวัสดุทั้งสองตัวนี้นะครับเขาจะหุ้มด้วยผ้าไลก้านะครับ คุณสมบัติของมันก็คือจะไม่อมฝุ่นนะฮะ แล้วก็เวลาแบบเหงื่อออกอะไรเงี้ยก็จะสามารถแห้งไว อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ เวลาที่แบบเราเอาเมาส์มาแบบมาวางอะไรเงี้ยจะทำให้ cursor เมาส์เนี่ยมันตรวจจับได้แบบแม่นยำมากขึ้น เขาทำแบบวัสดุมาค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ใต้ล่างที่ผมบอกไว้ก็คือจะเป็นตัว anti slip นะครับ ก็คือเป็นตัวกันลื่นนั่นแหละ ซึ่งเวลาวางบนโต๊ะเนี่ยมันจะไม่ลื่นเลยทุกคนให้ดูปึ๊บ ดู นี่ปะ นี่คือผมดันแบบโต๊ะโยกนะยังไม่ขยับเลยแต่ผมว่าเวลาใครใช้ก็ไม่แบบไม่มีใครจะมาโยกอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เนี่ยตรงนี้นะครับตรงที่เป็นตุ่มๆๆตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นปุ่มคลายกล้ามเนื้อนะครับเวลาเราวางอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยป้องกันการปวดข้อมือได้นะครับเวลาเรานั่งทำงานนานๆนะโดยตัวแผ่นรองข้อมือนะครับตัวนี้นะครับมันจะมีสองไซส์นะครับผมไซส์นี้จะเป็นไซส์มินินะครับขนาดสามสิบห้าเซนนะครับอีกไซส์นึงก็จะเป็นแบบ full size นะครับสำหรับคนที่แบบมีคีย์บอร์ดแบบยาวๆนะก็จะเป็นขนาดสี่สิบหกเซนนะครับโดยทาง Bewell ก็ส่งไซส์มินิมาให้ผมนะครับเพราะว่าผมใช้เป็น Mechanical Keyboard แบบขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้แค่ไซส์มินิก็พอแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันนะครับว่าการใช้งานจริงๆมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็นี่ผมวางในตำแหน่งที่ผมใช้งานประจำนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าตัวแผ่นรองเมาส์แล้วก็แผ่นรองคีย์บอร์ดเนี่ย เขาทำจากวัสดุไลก้านะครับเพื่อนๆแล้วก็เวลาใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่อมฝุ่นนะครับแล้วก็ตัว cursor ที่บอกนะครับของแผ่นรองเมาส์เนี่ย cursor ก็คือแม่นยำมากนะครับปกติถ้าเราไม่ใช้แผ่นรองเมาส์นะครับถ้าเราใช้กับโต๊ะปกติอย่างเงี้ย cursor อาจจะมีแบบลื่นบ้างอะไรบ้างนะครับแต่พอผมมาใช้ตัวแผ่นรองเมาส์ของ Bewell เนี่ยรู้สึกเลยว่ามันแม่นยำนะครับแล้วก็ไม่แบบไม่หลุดนอกตำแหน่งที่เราเล็งนะครับเนี่ยคือ คือเออโอเคเลยนะครับใช้งานแบบใช้งานได้ดีเลยนะครับส่วนแผ่นรองคีย์บอร์ดเดี๋ยวผมมาลองเข้าโปรแกรมพิมพ์ดูนะครับ หลังจากที่ลองใช้นะครับก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะนะครับเพราะปกติเวลาที่ผมใช้งานอย่างเงี้ยผมจะใช้แบบคีย์บอร์ดเปล่าๆนะครับเวลาเราใช้อะข้อมือเราจะตกใช่ไหมแล้วก็ใช้ไปนานๆนี้รู้สึกว่าข้อมือจะเมื่อยแล้วแล้วก็ข้อมือก็จะมีรอยแบบรอยขีดของขอบโต๊ะนะครับเพราะมันจะสีกับขอบโต๊ะแต่พอเออมาลองใช้แผ่นรองคีย์บอร์ดนะครับของ Bewell ก็รู้สึกดีขึ้นเพราะว่ามันยกให้ระดับข้อมือเราเนี่ยอยู่ระดับเดียวกับคีย์บอร์ดเลยนะครับซึ่งวัสดุที่มันรองข้อมือของเราอยู่เนี่ยมันจะเป็น Memory Foam นะครับมันจะช่วยกระจายแรงกดทับนะครับเวลาแบบเราใช้งานนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะลดการปวดข้อมือนะครับสองตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปครับว่าคืออะไร
โอเคครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เราได้มาก็คือตัววางแท็บเล็ตนะครับผมก็ตัวนี้นะครับรองรับแท็บเล็ตนะครับขนาดสูงสุดถึงสิบเอ็ดนิ้วเลยมีซิลิโคนกันลื่นแล้วก็พับเก็บพกพาได้สะดวกนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยนะครับ ชึบ นี่วิสัมผัสคือสัมผัสดีมากนะครับ ฟึบ วิแข็งแรงมากอุ้ยเนี่ยคือหนืดวิดีมากเลยผมว่าวาง MacBook ได้ป่ะไม่รู้นะ คือมันค่อนข้างแข็งแรงนะครับแต่พอดีเขาเขียนว่ารองรับได้สูงสุดที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับเรามี iPad Pro พอดีนะครับเดี๋ยวเราลองมาวางดูนะครับเป็นไงบ้าง เรามาดูวัสดุกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีซิลิโคนนะครับกันลื่น แล้วก็ทางใต้นี้นะครับเขาจะเจาะรูไว้นะครับ เพื่อให้เรานะครับเสียบชาร์จขณะใช้งานได้นะครับ เออดีมากนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้นะครับ เวลาเราเสียบชาร์จแล้วก็เอาสายสอดมาไว้ข้างหลังได้เลยนะครับ เออผมชอบตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ตรงมุมๆตรงเนี้ย คือเขาทำแบบเท่อะจริงๆเขาจะทำแบบเรียบๆก็ได้นะ แต่เขาทำดีไซน์ให้เป็นแบบกลมๆนะครับ แล้วก็มีการเล่นกับแสงอะไรอย่างเงี้ย เออสวยมากนะและฐานตรงนี้นะครับเขาจะมีเขียนว่า Bewell นะครับ ตรงนี้เห็นไหม ส่วนด้านใต้ก็จะมีซิลิโคนกันลื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้งานดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นะนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น iPad Pro นะครับ ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว ค่อนข้างดีเลยนะ ผมว่าใครที่แบบใช้ iPad อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำงานหน้าโต๊ะคอมนานๆอะไรเงี้ย ผมว่าควรมีติดไว้สักอันหนึ่งก็ดีนะครับ เพราะเวลาตั้งอะไรเงี้ย เออ มันค่อนข้างสะดวกนะครับ เราจะนั่งดูคอนเทนต์ หรือว่าจะนั่งจดงาน เลคเชอร์งาน หรือเราจะทำเป็นจอแยกอะไรเงี้ย มันก็สะดวกนะครับ เพราะว่าระดับความสูงเนี่ย มันสูงกว่าเราตั้งกับเคสปกตินะครับ ปกติเราตั้งกับเคสอะไรเงี้ย ระดับประมาณนี้ใช่ไหม มันก็จะแบบ ต่ำนิดนึงนะครับ แต่พอเรามีตัวขาตั้งนะครับ ก็ทำให้แบบ อ่ะ มันสูงขึ้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองขยับเป็นแนวตั้งดูนะฮะ ชึบ อ่า เห็นไหมทุกคน อย่างที่บอกใต้ล่างตรงเนี้ย คือเขาจะวางไว้เพื่อให้เราเสียบสายชาร์จได้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเท่ด้วยนะครับ เวลาแบบวางบนโต๊ะคอมอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้นะครับจะเป็นที่วางเท้าเพื่อสุขภาพนะครับ โดยตัวนี้นะครับก็สามารถปรับท่านั่งได้นะครับ ตามสรีระของเราเลยนะครับ ปรับความสูงได้สามระดับนะครับ แล้วก็ปรับองศาได้นะครับ และเขาเขียนตรงนี้นะครับว่ารับน้ำหนักได้ถึง สี่สิบ กิโลเลยนะครับ เยอะมากนะ เขาจะมีเขียนคุณสมบัติต่างๆนะครับ มีที่เหยียดขานะครับ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดและคลายกล้ามเนื้อ มาผมอยากลองใช้แล้วว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย อ่า เขาจะมีวิธีประกอบมาให้นะครับ นี่เห็นไหม นี่ เราใส่เข้าไป กดไว้ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูว่าเป็นไงนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้นำ Bewell นะครับ ตัวที่รองเท้านะครับ วางไว้อยู่ที่ใต้โต๊ะแล้วนะครับ แล้วก็ลองนั่งดูนะครับ คือมันทำให้การนั่งของเราแบบขาไม่หย่อนแล้วก็ไม่ปวดขานะครับ เวลาเรานั่งทำงานนานๆนะครับ ที่ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ชอบเลย นี่คือผมปรับอยู่ในระดับกลางนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับในระดับที่ต่ำที่สุดดูนะครับว่าเป็นยังไง เฮ้ยผมว่าระดับต่ำสุด เหมาะกับผมนะเพราะว่าขาผมไม่ได้ยาวมากนะครับระดับต่ำสุดมันก็จะไม่ยกมาสูงนะครับเรานั่งทำงานอะไรเงี้ยอ่ะ เฮ้ยโอเคนะเวลานั่งตัดคลิปอะไรเงี้ยเออผมว่าดีขึ้นเยอะเลย ก็เดี๋ยวเราลองระดับสูงสุดแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมว่าระดับสูงมันก็ยังโอเคนะตอนแรกผมชอบระดับล่างสุดใช่ไหมแต่พอมาระดับสูงเงี้ยคือผมมองว่าเหมาะกับแบบเวลาเรานั่งตัดงานหรือนั่งคุยงานนั่งพิมพ์งานนานๆอะไรเงี้ยเราลงไปปรับให้มันสูงขึ้นนะครับเพื่อแบบยืดกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้ได้นะมันช่วยให้การไหลเวียนเลือดมันแบบดีขึ้นนะครับดีกว่าที่แบบเรานั่งติดข้างล่างเงี้ยแล้วขาเรามันตรงตลอดนะครับเลือดมันก็ไม่มีการไหลเวียนไงเพราะมันก็ลงลงลงขาอย่างเดียวนะครับพอเรามีตัวนี้ช่วยปึ๊บอ่า เฮ้ยรู้สึกดี นะก็ยังมีตัวที่เหยียดขาด้วยนะครับตรงนี้นะทุกคนที่เห็นเห็นไหมอ่าเราสามารถเหยียดขาได้นะครับ อ่าเฮ้ย รู้สึกดี นี่ผมว่าแบบ เหมาะกับแบบนั่งดูแบบ YouTube Netflix ได้เลยนะครับเพราะว่ามันยืดขาได้แบบ เกือบจะนอนอ่ะเพราะขาผมอยู่ในระดับที่ตรงมากเลยผมให้ดูนี่ทุกคนเห็นไหมคือขาผมอยู่ในระดับที่แบบเกือบจะตรงมากๆแล้วอะดูดิ แล้วคือมันสบายอ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าที่เรามาพูดถึงวันนี้นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์นะครับผมจะช่วยลดอาการปวดข้อมือนะครับทั้งแผ่นรองเมาส์แผ่นรองคีย์บอร์ดเลยคือมันจะมีสัมผัสที่นุ่มนะครับแล้วก็สามารถช่วยคลายกล้ามเนื้อได้นะครับเราเรานั่งพิมพ์งานนั่งตัดงานนานๆนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็จะเป็นขาตั้งแท็บเล็ตนะครับตัวนี้นะ ก็ตัวนี้นะครับสามารถวางได้สูงสุดขนาดสิบเอ็ดนิ้วนะครับก็พอดีนี่ เท่ๆส่วนอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมชอบมากก็คือที่วางเท้าเพื่อสุขภาพนะครับของ Bewell ตัวนี้คือเจ๋งนะครับสุดท้ายนี้นะครับคลิปนี้นะครับจะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าไม่มี Bewell นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Bewell มากๆนะครับผมที่ส่งสินค้ามาให้ผมรีวิวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าทั้งหมดไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับใครสนใจจะสั่งซื้อนะครับลองไปสั่งซื้อกันได้นะครับดีจริงๆนะครับ Bewell เติมความใส่ใจในการใช้ชีวิตนะครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบาย